มาโลตัสอีกแล้ว ซื้อ <coughs> เจียงไฮ้ไปให้พ่อหนุ่มน้อยของมาม่า พ่อหนุ่มน้อยชอบกินเซี่ยงไฮ้ สุดที่เร็ว อุ้ยมีใบไม้ด้วย
อายุเท่าไหร่แล้วยังกินเซี่ยงไฮ้อยู่เลย
อายุ53แล้ว54ยังเป็นพ่อหนุ่มน้อย เอาเราต้องซื้อน้ำนี่คะคุณ
ใช่
มาชมไฟแสงสี
ไม่ต้องไปเดินข้างหน้าฉันที่ไหน เราจะถ่ายก้นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ถ่ายติดก้นนะ
น้ำค่ะ น้ำ4 แพ็คค่ะ
ไปได้กับกู
คุณฟรอดช่วยหน่อยค่ะคุณฟรอดคุณฟรอดช่วยยก
คุณฟอด
โอเค
หน่อยค่ะ4 แพ็คค่ะ
ไปไป จากไหนเนาะ
วาง4 แพ็ค เขาวางข้างหลังเพราะว่ามันจะได้ถ่วงน้ำหนัก ตามความระเบียบปฏิบัติของเขา ลองขยับตรงนี้หน่อย ให้มันลง
ลงล็อก
ข้างล่าง
อ่า
น่าละ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ และ
ได้
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
go.
เวลาเท่าไหร่แล้วคุณครู
1 นาที
พอแล้วค่ะ